อ้าย เขาจักโตแล้วเด้อ เอามีพี่น้องมีนั่น อี รุ่นครับรุ่น มีพี่น้องมี ครับนี่ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับพบพ้อกันคือเก่าครับผมลงท่ง Channel ครับผมมื้อนี้ มาใส่ดักปลาไหลครับพี่น้อง อีจู่น้ำขึ้นนะครับหลังจากฝนตก 2-3 รอบที่แล้วน้ำขึ้นมาคาดว่าเริ่มมีน้ำนะครับเริ่มมีน้ำปลาก็อาจสิมานำ นะครับก็เลยเฮาเอา แนวดักปลาไหลมาลองเบิ่งผมวันนี้ผมเอามา4หลังไปหาหลังครับ ใส่แล้วหลังนึงนะครับ นี่ก็ใส่ลงหม่องหนองผักอีจอกนี่นะครับ นี่ครับพี่น้องไม้ฝนตกมาแล้วน้ำขึ้นเจ้า นี่ครับโอ้ปลาบอนดีครับผม เป็นเจ้าเงี้ยหวกมาลองเบิ่งอยู่ครับนี่ ฝนตกมาแล้วก็พอมีน้ำให้ใส่ หาอยู่หากินครับตอนบางแรงนะก็แรงคักแรงแน่โพด โอ้ดินบ่ลมปานใดพี่น้อง บ่ลมปานใด แต่ก็เสี่ยงลองเบิ่ง หามีน้ำหม้องใดจะหากินหม้องหันละปลาก็ได้ ดินบ่ลมพี่น้อง เสียที่แต่ดินบ่ลมนี่แหละแต่ว่าหกอยู่ ฝนตกมาอีกนี่ ไปน้ำน้ำได้นี่ครับฝนน้ำท่วมนี่ ดินมันบ่ลมมันใส่ยากครับนี่เอาหญ้ามาขัดไว้เอา หม่องนี้ส่งลมอยู่บัดนี้พี่น้อง ส่งลมอยู่ เอาท่องนี่ครับ จอมมัน สวัสดียามมื้อเช้าครับ ออกมายามปลาไหลเฮาครับผม โอ้ปลาบ่อนดีพี่น้อง ไปลุยกันครับผม หลังแรก หลังแรกสิแหกหมานบ่ มิด โอ้ปลาบ่อนดีครับ หลังที่สองครับพี่น้อง หลังที่สองหลังที่สอง อ้าย เขาจักโตแล้วเด้อ เอามีพี่น้องมีนั่นนั่น อี มาแล้ว แต้มแรกแต้มแรก ตัวนี้ป่ะนี่ เดี๋ยวเบิ่งตัวพ่อมันงามอยู่ด้วยครับ โอ้ยเบิ่งยาก เอา โอ้ตัว น้อยๆครับบ่ไงบ่ไง เอาหนึ่งแต้มแล้ว น้องไต้บัดนี้ครับ เหลือสามหลังพี่น้อง ใส่ไว้แค่ห้าหลังเองครับ มันหมุนใส่หน่อย รุ่นครับรุ่น นี่พี่น้องนี่ นี่ครับนี่ นั่นนั่นนั่นอุ้ยพี่น้องนั่นนั่นใหญ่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  ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ โอ้เสียกก็ได้ รุ่นครับรุ่นรุ่น ตัวใหญ่อยู่ครับนี่ โอ้พี่น้องบักใหญ่เลย มี โอ้ใหญ่ครับตัวนี้ ปาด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 มีบัก หูตกเลยครับ หูคุ้มครับบัดนี้คุ้มคุ้ม จะไปเททีเดียวครับ เอาละครับพี่น้อง สามหลังได้สองตัวถือว่าคุ้มครับ ฮะอีกสองหลังสุดท้าย ใช่ล่ะ บักท่องครับพี่น้องมัน โอ้ยปูหลายขนาดบันดักคือพวกเขา บักท่องครับพี่น้องรุ่นบักท่อง บักทองบ่มีครับ บ่มีครับ มันมีอยู่ มีอยู่พี่น้อง <laughs> มีอยู่ตัวน้อย ตัวน้อยๆครับ โอ้ หมาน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 ครับ หมานหมาน พอได้อยู่ครับซั่น ห้าหลังครับพี่น้อง ของกระพาดหลังเดียว เหลือหลังสุดท้ายนี่ครับ อันลุ้นกันครับ หลังสุดท้าย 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 มีบักใหญ่อีกบ่ครับ ตึมต่ำ หนักหนัก หนักหนัก หนักขี้ตม บ่มีครับ หลังนี้ โอ้ย สามหลังพลาดสองครับ ได้มาสามตัว เดี๋ยวไปเทให้พี่น้องเบิ่งกันครับ ได้สามตัวครับพี่น้อง แต้มแรกเฮา นี่ จิตลิดนิดหน่อยครับ อันนี้ก็อีกจิตลิดนิดหน่อย แต่ว่าบักใหญ่ครับพี่น้อง คุ้มเลย หลังเดียว นี่ครับ บักใหญ่ครับ หลังเดียว มาครับ มา โอ้ นี่ครับพี่น้อง ใหญ่ๆ นี่ล่ะ ใส่ละหัว บออกมาเอา โอ้ย ครับ คุ้มเลยครับ หลังเดียวพี่น้อง เอ้ย เอา สามแต้มครับพี่น้อง เอาเจาะหน่อยๆครับ มันมีหม่องใส่หม่องหน่อยนึงนะครับ โอเคครับผม ถือว่าคุ้มอยู่ครับผม ได้ตัวเดียวมากก็ได้ เอา รอดตาเราตัวหนึ่ง ขอบคุณสำหรับการรับชมครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแฮง โชคหมานสุผู้สุคน ร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ สวัสดีครับ